เราไม่ใช่แบรนด์แรกในการทำเส้นหมี่โคราช เราก็พลิกเกมธุรกิจ Spark the Idea นำเครื่องจักรที่ทันสมัยเข้ามารองรับในทุกขั้นตอนของการผลิต สามารถพัฒนาแบรนด์ของเราให้มีความเติบโตจนเป็นเบอร์หนึ่งในวงการได้
ตำหนักทองคือซอฟต์พาวเวอร์ที่สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นได้อย่างน่าภูมิใจ ttb พร้อมเคียงข้างตำหนักทองในการส่งมอบสินค้าคุณภาพดี เป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งและเติบโตอย่างยั่งยืน
จุดเริ่มต้นของหมี่โคราชตำหนักทอง พี่ปุ้ยเป็นคนโคราชมาตั้งแต่กำเนิด จึงต้องการอนุรักษ์รสชาติอาหารดั้งเดิมประจำถิ่นที่จึงพัฒนาในการทำหมี่โคราช ที่จะลดขั้นตอนในการปรุงให้เกิดความสะดวกสบายง่ายกับผู้บริโภคค่ะ ตอนแรกนะคะ สินค้าของเราก็จะจำหน่ายตามร้านขายของฝากประจำจังหวัด เมื่อช่องทางการจำหน่ายขยายตัวมากขึ้น เราก็ Spark the Idea เพิ่มเติมขึ้นมาว่าสินค้าของเราสามารถพัฒนาและต่อยอด เพื่อที่จะส่งออกไปในตลาดต่างประเทศได้ค่ะ เมื่อเราเห็นช่องทางการเติบโตทางการตลาดนะคะ เราก็ได้เข้าไปปรึกษากับทาง ttb เพื่อที่จะนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเครื่องจักรเพื่อที่จะเข้ามารองรับในทุกขั้นตอนของการผลิตของเรา ปัจจุบันเรามีโรงงานเป็นของเราเอง เป็นก้าวสำคัญของธุรกิจที่ทำให้เรามีความเติบโต เราจะสามารถควบคุมในทุกขั้นตอนของการผลิตได้ เพื่อให้เราได้รับมาตรฐานระดับสากล ซึ่งโรงงานเราได้รับมาตรฐาน เอช เอ ซี ซี พี และเรายังได้รับมาตรฐานฮาลาล ตอนนี้นอกจากที่เราจะวางขายสินค้าในตลาดร้านขายของฝากทั่วไป เรายังได้เข้าสู่ Modern Trade และซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ และเรายังผลิตให้กับแบรนด์อื่นๆอีกมากมาย และก็ส่งออกสู่ตลาดต่างประเทศ เช่นประเทศเกาหลีใต้ ประเทศฟิลิปปินส์ มาเลเซียค่ะ ในช่วงแรกเราต้องเผชิญกับความท้าทายในหลายด้าน เพราะเราไม่ใช่แบรนด์แรกในการทำเส้นหมี่โคราช แต่ณวันนี้เราสามารถพัฒนาแบรนด์ของเราให้มีความเติบโตจนเป็นเบอร์หนึ่งในวงการได้ ความท้าทายหลักของเราคือจะต้องรักษาคุณภาพมาตรฐานในทุกๆห่อ อีกทั้งการขยายกำลังการผลิตนะคะ เพื่อให้ตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นก็ไม่ง่ายนะคะ เราต้องลงทุนกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อให้ทันกับตลาดที่มีการแข่งขันที่สูงขึ้น ซึ่งเราก็ได้ ttb มาเป็น partner คนสำคัญที่ช่วยพลิกเกมธุรกิจของเราอย่างแท้จริง ttb ก็ได้เข้ามาช่วยสนับสนุนด้านสินเชื่อ ให้เราสามารถลงทุนในเครื่องจักรอัตโนมัติทำให้กระบวนการการผลิตมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ จากเดิมถ้าไม่มีเครื่องจักรในการผลิตเราจะผลิตได้วันละ สองพัน ห่อ แต่เมื่อมีการนำเครื่องจักรอัตโนมัติมาใช้ทำให้กำลังการผลิตของเราสูงขึ้นได้ถึงวันละ สามหมื่น ห่อต่อวัน ทำให้เรามีความมั่นใจในการรับมือออเดอร์ขนาดใหญ่ รวมถึงการขยายตลาดไปยังต่างประเทศค่ะ
วันนี้ตำหนักทองไม่ได้หยุดแค่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ แต่ตำหนักทองยังทำให้คนในประเทศรู้จักและขยายสู่ตลาดโลก ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับท้องถิ่นสู่ระดับประเทศ ttb มองเห็นศักยภาพที่มากกว่าธุรกิจ เพราะตำหนักทองคือซอฟต์พาวเวอร์ที่สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นได้อย่างน่าภูมิใจ ttb พร้อมเคียงข้างตำหนักทองในการส่งมอบสินค้าคุณภาพดี เป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งและเติบโตอย่างยั่งยืน
เป้าหมายของเราคือการทำให้หมี่โคราชเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นที่รู้จักในระดับโลก และอีกทั้งเรายังมีการขยายตลาดในการส่งออกให้ครอบคลุมมากขึ้น โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียและยุโรป นอกจากนี้เรายังมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในยุคใหม่ เช่นหมี่สูตรสุขภาพและเส้นอื่นๆ เพื่อตอบโจทย์ตลาดได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ต้องบอกว่าการมี ttb เป็น partner ทำให้เราสามารถพลิกเกมจากแบรนด์ธุรกิจขนาดเล็กสู่การเป็นแบรนด์ที่มีความพร้อมในระดับสากล ทั้งในแง่ของการผลิตมาตรฐานสินค้าและการเข้าถึงตลาด ทำให้หมี่โคราชตำหนักทองมีความเติบโตมั่นคงและยั่งยืน สำหรับธุรกิจท้องถิ่นที่อยากก้าวไปสู่ระดับสากล สิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาเอกลักษณ์ของตนเอง เพราะสิ่งที่แตกต่างและมีคุณค่าของท้องถิ่น คือสิ่งที่ตลาดโลกต้องการ